สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราไปอยู่ใน Dandy's World แล้ววันนี้พี่ก็จะมาเล่นกับคุณต้นส้ม เป็นไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยัตตาสุดสวยมุ้งมิ้งกระตุ้งกุ้งกิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ ได้สองคนมาได้ค่ะ อยากเล่นสองคนพอดีเลย ไปกันค่ะ จากที่รู้ๆมาคือ เขาเป็นคนไทย 75% และคนอ้าว และเป็นคนจีน 25% เมื่อกี้เข้าไปก่อนนะทุกคน
Yeah.
แต่เขาเข้ามาแล้ว เขาแต่งตัวคริสต์มาสเพราะว่ามันจะใกล้คริสต์มาสแล้วไงทุกคน พี่ก็ยืนรอตรงนี้เลยนะ ระหว่างที่รอเขา พี่ก็อยากจะบอกว่า Dandy's World เกมที่สนุกมากมาเล่นกันเยอะๆนะทุกคน ไป แล้วก็เข้าไปในนี้แล้วเราก็กดการจับคู่ไปเลยปึ๊บ นี่มันจะได้เล่นสองคนใช่ไหม เปิดเสียงก่อนอ่ะฮะ คุณได้เข้าร่วมประสบการณ์กับต้นส้มอ้าวเฮ้ยทำไมมีหลายคนอย่างเงี้ย อ๋อ ทุกคนพี่นึกได้แล้ว ถ้าเรากดด้านล่างมันจะเล่นหลายคน โอ้ แต่ตอนนี้พี่ได้ทำการเล่นเป็นเจ้า Brightney นี่นะ มี3หัวใจ การวิ่ง3อันนี้3อันนี้3อันนี้4แล้วก็ค่าหลบหลีก1แล้วก็สกัด4เลยนะทุกคน ประมาณนี้ มีใครบ้างนี่ มีจิกิ มีจิกิ กิกิหรือจิจินี่แหละจำไม่ได้ ทำไมมีคนเยอะจังอ่ะ อันนี้ปั้นก็ไม่รู้นะทุกคน เราตัวสีชมพูเหมือนกันเลย
Oh yes.
ออกไหมคะ นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไง ไม่เป็นไรค่ะ เผื่อไปชั้นสูงๆเผื่อไปชั้นสูงๆนะทุกคน โอ้ยยตาเนี่ยทุกคนเริ่มมาชั้นแรกก็โดนตีไปหนึ่งครั้งละ จุด PEBBLE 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 เขาจุดนะเพราะว่าเราแตกหนึ่งสลายหัวใจตึ๊งตึ๊งต้นส้มเป็นยัตต้าหนึ่งนะพี่เป็น Brightney Brightney จะมี skill ที่ว่าตอนไฟดับเนี่ย เราจะสามารถส่องแสงได้ อันนี้คุณอะไรนี่ คุณแปงนะ คุณบัตชา บัตชานะทุกคน อันนี้คือเขาให้เราปั่น เอ้ยไม่ใช่เขาอยากปั่น โอเค อันนี้คือตู้สุดท้ายนะ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาตามายาตามา ตาที่เป็นร่าง Twisted นะ เดี๋ยวทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวรอให้เพื่อนรอให้เพื่อน เก to elevator ทุกคนครั้งนี้พี่พูดถูกนะ
Yeah.
เจ้าแดนดี้มาขายมีของมาขายพี่เยอะแยะเลย พี่ซื้อน้ำมาแล้วกันนะ ได้น้ำมาแล้ว มีหลายคนเลยนะ มีทูเดอร์ มีคุณอัศวินรัตติการ เอาทุกคนทำไมเหลือแค่นี้เนี่ย เฮ้อเหลือแค่นี้เองนะทุกคน ไม่เป็นไร เหลือคุณต้นส้ม เหลือป้าน แล้วก็เหลือทูเดอร์ แล้วก็อัศวินนะ ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติการ ทุกคนจำได้ว่าเจอตัวนี้ เราต้องห้ามวิ่ง งั้นพี่จะไม่มีทางจะวิ่งให้มันเด็ดขาด มันจะกระชวกไส้พี่นะทุกคนถ้าพี่วิ่ง พี่เพิ่งเห็นว่าค่าการวิ่งของไอ้ตัวนี้ 175 เลยนะทุกคน ถือว่าเยอะเลย โอ้เจ้ากุ้งมานะทุกคน ให้มาให้ฉันกินซะดีๆ ไม่นะทุกคนพี่ไม่ให้มันกินแน่นอน เจ้ากุ้งตัวนี้ ปั่นต่อเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กุ้งมาอีกแล้วเฮ้เจ้ากุ้งทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เราห้ามวิ่งนะทุกคน เรามาตรงนี้เราห้ามวิ่งเด็ดขาด โอเค เก็บน้ำมันไป มี58น้ำมันนะทุกคน ตรงนี้ปั่นไปแล้ว ตรงนี้ไม่มีเครื่องแต่พี่มีน้ำมันนะ Get to elevator เขาจะให้เราไปที่ลิฟต์นะ เราพิมพ์สั้นๆก็ได้ว่าเฮียเฮีย วีเล่เฮียวุจะบัจะบึจะบื้อ วุจอบอ๋อ คุณต้นส้มเป็นคนพิมพ์นะทุกคน มาแล้วว้าวโอเค I will อะไรนี่ โอเค เลือกอะไรดี เลือกกับเขาดีไหม แต่พี่อยากได้เทปอะไม่ได้ โอเค โอเค อะไรอะคุณจะต้า มาแล้ว ชั้นที่3 4ตู้นะ โอเค เฮ้ย ตัวอะไรอะเมื่อกี้ พี่ไม่ทันสังเกต เจ้ากุ้งอีกแล้วเหรออ่ะ ปั่นตรงนี้นะ มาแล้วมันมา ตัวอะไรนี่ บรัชชานะทุกคน บรัชชา ทูเดอร์เป็นคนล่อให้นะ จริงๆเขาไม่อยากล่อหรอก เฮ้ย บัตรชา บัตรชามา บัตรชา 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 โอ้เจ้ากุ้งมาไล่พี่ คุณต้นส้มตรงนี้ลูกอมลอยได้ เก็บแล้วกันนะ เหลืออยู่3คนนะทุกคน เหลือทูเดอร์ เหลือเยตต้า แล้วก็เหลือพี่นั่นเองนะทุกคน มา ปั่นน้ำมันช่วยเขาหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เหลืออยู่แค่นี้แล้ว จะได้ปั่นหน่อย ปึ๊บ นี่ ทูเดอร์มา ทูเดอร์ล่อบาทบัญชามาให้พี่ อย่าเลย เจ้าแปรงสีฟัน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แปรงทาผี ทาสี ไม่ใช่ทาผี <laughs> ไปนะทุกคน กันน้ำมันไปเรื่อยๆเลย พี่มีน้ำป๊อปปูล่านี่นะ แล้วก็มีลูกอมซ่อนนะ ก็คือซ่อนจากไอ้เจ้าทวิสเต็ดอ่ะ มันจะซ่อนได้ดีนะ Yes now I'm at one คืออะไรอ่ะทุกคน เหลือตู้สุดท้ายอยู่ตรงนั้น โอ้ย อุ้ย กุ้ง กุ้งมา กุ้ง กิ้ง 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 กุ้ง กุ้ง มาพี่มาปั่นกัน เฮ้ย เฮ้ย คุณทดสอบ คุณทดสอบล่อ ล่อ ล่ออะไรอ่ะ ล่อกุ้งนะทุกคน ปั่นต่อ I'm sorry ปึ๊บ อ่ะฮะ เรียบร้อยนะทุกคน เราไปกันเลย ปั่นน้ำมันเสร็จแล้วรีบไปเลย คุณทูเดลก็เก่งเหมือนกันนั่นเนี่ย มีของให้พี่ซื้อแต่พี่อยากได้ ช็อกโกแลตอะ พี่ขอช็อกโกแลตละกัน โอเค อะไรนี่ คุณพิมพ์อะไรเยอะแยะนี่ ไปต่อกันนะทุกคน เจอตู้ก็ขอยังไม่สกัด แต่ถ้าเจอมดกัดต้องทำยังไง <laughs> มาทุกคนมาสกัดตรงกลางก่อนเลย แล้วก็สกัดนะทุกคน ข้อความพี่ก็เช็คตลอดแต่พี่ไม่ค่อยได้ เขาพูดอะไรอ่ะ ใครพูดอะไรอ่ะ เออยาตายาตา มาอีกทางนึงก็ยังจะมาอีกทางนึง โอ้ my god เอาไว้ใช้ในตอนที่ไฟดับ skill ตัวนี้ อ้าวทุกคน เมื่อกี้พี่มัวแต่เออระเหอลอยชาย สกัดน้ำมันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปฉันจะทำอะไรดี บัตชา เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ฉันอาจจะตาฝาด เฮ้ย ฉันเหมือนเห็นใครบางคนนะ แต่ก็ไม่มี งั้นฉันไปดีกว่า นี่คุณทูเดอร์ เฮ้ย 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 มาให้ฉันทาสีฉันดีๆเลย ไม่ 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 ไม่ให้ทาหรอกนะ หัวใจฉันเหลือแค่2ดวงเอง จะให้ทาได้ยังไง แต่คุณทูเดอร์นี่เหลืออยู่ดวงเดียวเลยนะเนี่ย ตู้สุดท้ายอยู่กับคุณต้นส้มนั่นเองนะ บัตรชาเดินมา เฮ้ยซึ่งกำลังออกลาดตระเวนแถวนี้ โอเค เข้าลิฟต์กันนะทุกคน มาเร็ว คุณต้นส้ม เฮ้ย เร็ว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 โอเค ว้าว คุณอยู่ใกล้กับการเคลื่อนที่เหรอเนี่ย อะไรไม่รู้ พี่อยากได้การอันเนี้ย พี่อยากสุ่มของ อู้ได้เป็นเค้กนะทุกคน พอดีอยากได้เค้กพอดีเลยอยากอาจิบะโตอาจิบะตะ มาแล้ว ชั้นที่5นะทุกคน ปั่นแค่4ตู้เอง นี่คือผีคอนนี่นะอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแถวๆนี้
Oh my god.
อุ้ยทิชามาจากไหนทุกคน แล้วพี่ไม่มีหัวใจแล้วด้วย โอ้โห หัวใจพี่เหลืออยู่ดวงเดียวอ่ะทุกคน พี่เคยเจอตัวแบบ คาอะไรนะ character คา character ไหม What is that? I take to ข้าวปั้น เหมือนคนอังกฤษกำลังงงนะ ตัวหายากเหรอคะ กำลังงงแล้วว่า cat character character คืออะไร ใช่ค่ะ เคยเจอแอสโตรกับวีค่ะ ประมาณนี้แหละ Get to elevator ไปกันนะทุกคน ไป to elevator กัน ไปไป เครื่องจักร เหลือตรงนี้นะทุกคน แล้วพี่เหลืออยู่หัวใจเดียวไง อ้าวอ้าวอ้าวทิชาทิชา ตามมาสิ มาให้ฉันกินไส้ชาดีๆเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้หนูเจอทุกตัวแล้วยกเว้นฟักทอง ตัวคริสต์มาส แล้วก็ตัวกวาง เอ้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อ ค่ะ มีนาฬิกานะพี่ก็อยากได้ เดี๋ยวพี่จะพาไปเจอเอง เอ้ย ใครนะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปเจอเอง อ๋อ ขอบคุณค่ะ Are you blood friend? Yeah. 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 โอ้ยบักเทนมา พี่ต้องรีบ รีบวิ่ง พี่เก็บไม่ได้ ขอให้โชคดีนะคะ คุณต้นส้ม แล้วก็คุณทูเดอร์ คุณทูเดอร์ชื่ออะไร คุณจัตตา คุณจัตตาที่ชื่อว่าคุณต้นส้มเหลืออยู่หนึ่งหัวใจ แล้วก็เหลืออยู่หนึ่งหัวใจ คุณทูเดอร์ก็เหลืออยู่หนึ่งหัวใจ คุณทูเดอร์มาตรงนี้ ทุกคนเหมือนเราจะมา เราจะแบบ เหมือนพรหมลิขิตมันพาเรามาตุยตรงนี้นะทุกคน ไม่เป็นไร ปึ๊บ กดไป ปึ๊บ กดไป กดไปอีก จื้อปึ๊บ เนาะ เรียบร้อย 99 แล้ว ตังที่ 103 เหลือตู้ตรงนั้นบล็อกเชน ไอ้บล็อกเชนบล็อกเชนบล็อกเชน โอ้ยมันจะมาฆ่าพี่อย่างเดียวเลยเนี่ยพี่จะตายไปเนี่ย อย่าบล็อกเชนโอเคขอบคุณมากอันนี้คือตู้ที่4นั่นเองนะทุกคน อะไรนะคะคุณต้นส้ม เฮ้ยบล็อกเชนอีกแล้ว ตู้เดิมเลยเนี่ย Energy พี่จะหมดไหม Energy พี่จะหมดไหม โอเค คุณโทเดอร์หนีอะไรน่ะ อะไรอะ We are Thai ใช่ ฉันคนไทย คุณน่าจะเป็นคนแอฟริกาแน่ๆเฮ้ยแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนไทยวะ เขาโคตรอัจฉริยะ อัจฉริยะหรือว่าเขาคือ
What?
โอเคไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เขาน่าจะเป็นคนอังกฤษแหละ ไบรท์ เอาหัวใจเลยนะทุกคนเพราะว่าทุกคนหัวใจเหลืออยู่ดวงเดียว I have Pebble โอ้ เขามี Pebble เนี่ย หมาตัวที่มันวิ่งเร็วที่สุดในจักรวาลแดนดี้ โอเค คราวนี้มีลูอี้ถึงจะชื่อลูอี้แต่จะขยี้ทุกคนเลย ตรงนี้คือตู้ที่1ตู้แรกของพี่เลย ปะดา พี่มีช็อกโกแลต2ตู้ เอ้ย2อัน ตอนนี้เขาปั่นไปแล้ว1ตู้งั้นพี่ก็ ปั่นตู้นี้เป็นตู้ที่2เองนะทุกคน ปั่นไป โอเคเรียบร้อย ปึ๊บเก็บของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูอี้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  ไอ้กุ้งไอ้กุ้งโอ้ยกุ้งมันไม่เห็นแล้วโอเค มานะทุกคนมาปั่นตู้ที่4กันปึ๊บอันน่า เจ็บแมว เจ็บแมว ลูอี้มาทุกคนลูอี้มา ลูอี้ไปแล้ว พี่สังเกตว่า Twisted ทุกตัวจะตาแดงเลยอะสงสัยพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะทุกคน อ่ะตู้นี้จะเป็นตู้สุดท้ายแล้ว ของชั้นที่7ในวันนี้ เหรอ กุ้งอย่าเห็นโอเคขอบคุณมากที่กุ้งไม่เห็น ฉันยังมีปากกา ราชนีนี้เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่กุ้งบ๊ายบาย <laughs> คุณ Brightney คุณพระเจ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร ตัดทิ้งด้วยเมื่อกี้ฮัลโหล ร้านของแดนดี้กำลังจะปิดตัวลง ประตูจะเปิดภายใน พี่เคยถึงจะได้20ไหมคะไม่เลยค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ เฮ้ยทีแกน Yeah my highest floor ชั้นที่37ไปไกลอะเนี่ย ไปไกล แล้วพี่มากสุดถึงชั้นไหนคะ15หรือ17นี่แหละ <laughs> ตอนนั้นพี่ไม่รู้ เก่งมากเลยค่ะโอ้ ครับค่ะ Yeah ช้าจะไกลแค่ไหนเฮ้ยร้องเพลงทำไมอ่ะ เฮ้ยทีแกนมาทุกคน ทีแกนมาทีแกนมา ทีแกนทีแกน ทีแกนคือ อันนี้นะ มานะทุกคนตู้สุดท้ายต้องมาตรงนี้ของชั้นที่8คืออยู่กับคน อยู่กับ ทูเดอร์นั่นเองนะคนทูเดอร์ ตอนนี้พี่ต้องการที่จะเก็บยัตต้า จะวัดยัตต้า ยัตต้ายัตต้ายัตต้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ็อกซี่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  ตุยเลยทุกคน เอ้ย ไม่เอาเวลาหมดลงที่รู้ๆคือพี่ไม่เอาเวลาหมดลง <laughs> No delay ไม่เอาอันนั้นใช่ไหมWe want survival คือเขาต้องการที่จะเป็น survival นะ เขาไม่ต้องการที่จะเป็นบทบาทในการหลีกเลี่ยงไอ้เจ้านาฬิกานะ เดี๋ยวมันจะไม่เจอตัวหายากค่ะ เจอของสองอย่างนี้ก็เก็บมาดูสิทุกคนหน้าจอพี่สว่างมาก เป็นเพราะการแหลกของพี่ จะบื้อ เรื่อยๆเรื่อยๆปึ๊บ นี่คือตู้ที่สองของพี่ ปึ๊บ เสร็จเลย No no อะไรกันนะ ปั่นตรงนี้ด้วยนะคนตู้ที่สี่ อ้ายกดผิด กดผิดจะวิ่งมาหาพี่ไหมเนี่ยมันจะมาขยี้เราไหมเนี่ย ปึ๊บ เขาคุยอะไรกัน เสร็จแล้วจะไปหาตู้สุดท้ายกัน มา ตรงนี้มีฟินลูอี้ เฮ้ยอย่า กดปึ๊บ ไม่ เชลลี่ 77% วิเยอะเนี่ย ไม่เป๊ป อย่ามาฆ่าฉันเลย เอ้ยฟิน ฟิน ฟินลูอี้ ซุกี้ เชนิก้า5ตู้ถือว่าแบบ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคน Get to elevator นี่มาเข้าลิฟต์แล้ว คุณต้นส้ม เฮ้ยเฮ้ยฟิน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 รอฟินมาให้เขา83 on v อ๋อ มีของให้ซื้อพี่ซื้อให้หมดเลยแล้วกัน มีสูงสุดกี่ชั้นเหรอคะ21ค่ะอันนี้เขาตอบเองหรือเปล่าเนี่ย เขาน่าจะเข้าใจผิดนะทุกคน คือพี่อาจจะพิมพ์ความหมายผิด21ค่ะ เฮ้ยลืมพี่ไปกดใช้เฉยยัตตา ยัตตามายัตตามา เดี๋ยวมี ยัตตาอย่าไล่ฉันเลย เอ้ยฟินฟินฟินอย่าไล่ฉันเลย ปึ๊บเก็บของมา ตอนแรกมาเยอะนะตอนนี้เหลือน้อย พี่โคตรใช้ของฟุ่มเฟือย ยัตตาเกลียนจริงค่ะพี่ โอ้โหเกลียนเหรอเนี่ยยัตตาเกลียน ยัตต้ามันแบบน่าโมโหสุดจริงๆนะ คือแบบ เวลาเราปั่นน้ำมันอยู่นางก็จะชอบเดินมา แล้วก็จะแบบ จะมาเจอเราให้ได้อะ เฮ้ยยัตต้าเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้ เฮ้ยยัตต้ายัตต้า แกอย่าเข้าเลยนะ เฮ้ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกรอดแน่นอน ใครแก ฟรีอินอิน get to elevator คุณส้มก็สแกนตู้สุดท้ายนะ ปั่นไหมคะ ตอบไปเลยทุกคนว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไล่ก็เขียนผิด เขาจะว่าเป็นเรืออะไรวะเนี่ย โอ้ย ยัตต้ายัตยัตต้ายา เอ โอเค เลือก speed เลยนะ เพราะว่า speed มันเหมาะสำหรับอันนี้ที่สุด speed ครับ IShowSpeed ใช่ไหมคุณทูเดอร์ ใช่นะครับ น่าจะเป็นผู้ชายนะทูเดอร์ ตอนนี้ชั้นที่11แล้วต้องปั่น6ตู้นั่นเองนะทุกคน ทุกคนทุกคนเชลลี่มาเชลลี่เชลลี่ ทูเดอร์ก็มาทูเดอร์ใช่นะผมทูเดอร์ ใช่จ้ะ เชลลี่ฟอรอรอฟอรอคือตัวอะไรอะ แปลว่าอะไรอะทุกคน ทำไมชอบย่อกันจังเลย เป็นไฟอะ โอ้ยทุกคนมันมาอะไรอีกแล้วอ่ะโอ้ คอสโม คราวนี้มีเชลลี่คอสโม แล้วก็ ทูเดอร์นะโอ้ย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 เชลลี่ วิน่ากลัวมากเลยทุกคนเชลลี่เป็นตัวละครที่น่ากลัวที่สุดในเกมหรือเปล่าไม่ได้ในเกมอะ แค่หอยตัวหนึ่ง ที่กระดูก แบบ ผอมแห้งแรงน้อยอะทุกคน เจอครั้งแรกเลยค่ะตัวนี้นี่ ดีใจด้วยนะขอบคุณมากค่ะ ยิ้มไปเลยยิ้มไป นี่นะพี่เอาฟ้าเปิดมาสามารถดูได้ด้วยว่ามันอยู่ยังไงยังไง Help me I'm king I'm อะไรอะ I'm king อ๋อเขาน่าจะปิงปะช่วยด้วยฉันปิง ขอสู้ขอสู้นะป้าจะมาขยี้พี่แล้วตูเดอร์ก็จะมาขยี้พี่ก็ได้ โอ้ยหัวใจพี่แตกหนึ่งดวงแล้วทุกคน พี่จะตายนี่ไม่ช้าตอนนี้ เป๊ะอะพี่โดนคอสโมและพี่ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย คุณไปถึงชั้นที่10คุณเจอ widget 20ตัว คุณหยิบ item 34คุณเลือกแคปซูล28คุณเสร็จ17เครื่องได้198นั่นเอง โอเค ทุกคนออกไปหมดแล้ว ไปเป็นคลิปกันนะทุกคน โหลดนานนิดนึงนะทุกคน โหลดนานนานมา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 คุณ PEBBLE เข้ามาแล้วสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ สนุกมากเลยแถมได้เพื่อนใหม่ด้วย จุ๊บ